สวัสดีทุกท่านนะครับ ทั้งทางท่านผอ.ครูแกนนำ ทีมโค้ชแล้วก็ทีมของ ทางมูลนิธิสยามกัมมาจลที่เป็นผู้จัดการประชุมวันนี้นะครับ เรื่องที่เราจะทำในเวลาประมาณปีเนี่ย ก็จะซับซ้อนนิดหนึ่งนะครับ แต่ว่า คือซับซ้อนในวิธีคิดนะแต่เวลาปฏิบัติเนี่ยก็ไม่ซับซ้อนอะไรนะฮะ แล้วก็เวลาปฏิบัติเนี่ยเราหวังว่านะ ทั้งทีมโค้ชแล้วก็ทีมครูแกนนำของโรงเรียนเนี่ย จะสามารถ ทำให้กิจการนี้เนี่ยนะกิจกรรมนี้เนี่ย มัน ฝัง บูรณาการเข้ากับงานประจำเป็นเนื้อเดียวกันแล้วก็ไม่เป็นภาระนะพูดง่ายๆนะไม่เป็นโหลดให้แก่ครู และผู้บริหารแต่ว่าเป็นตัวช่วยนะ คือว่าตัวกระบวนการทั้งหมดเนี่ยจะเราเราต้องการให้วิธีทำเนี่ยเป็นตัวช่วยนะซึ่งก็จะเป็นโจทย์ให้แก่ทางทีมครูใหม่ นะ โรงเรียนเพื่อนพัฒนาเนี่ยแล้วก็ทีมทีมของสยามกัมมาจลนะ เอ่อ แล้วก็ทาง ทีมโรงเรียนเองนะครับว่าหัวใจสำคัญเนี่ยเราเราอยากให้การดำเนินการเนี่ย ไม่ใช่เป็นภาระนะแต่เป็นตัวช่วยทำให้โรงเรียนทำงานบรรลุเป้าหมายที่ ที่ตั้งไว้เนี่ยได้ง่ายขึ้นนะครับซึ่งเป้าหมายทุกโรงเรียนก็คือนักเรียน ได้ เรียนรู้ครบทุกด้านแล้วก็เรียนรู้ได้อย่างดีนะครับอย่างอย่างมี มีคุณภาพสูงนะครับ นั้นไอ้ <coughs> คุณยุ้ยก็ตั้งชื่อที่เราคุยกันเนี่ยว่าครูแกนนำดำเนินการยกระดับคุณภาพห้องเรียนนะครับ เอ่อ จริงๆแล้วก็ กระบวนการนี้เนี่ย เป้าหมายนอกจากว่าเพื่อเป็นมาหนุนโรงเรียนแล้วเนี่ยเราก็อยากที่จะเรียกว่าจับภาพ การเรียนรู้ในโรงเรียนเนี่ยเอามาเขียนเป็นหนังสือ นะฮะเอามาเขียนเป็นหนังสือที่ตั้งชื่อไว้ตอนนี้ว่าเพื่อครูและศิษย์เป็นนักพัฒนาตนเอง นะ คือพูดง่ายๆว่าเรามีความเชื่อว่า ในวงการศึกษาเนี่ย ที่เรียกว่าการศึกษาหรือการเรียนรู้เนี่ย จริงๆแล้วเนี่ยเจ้าตัวเนี่ย เป็นผู้ดำเนินการ นะฮะเป็นผู้พัฒนาตัวเอง แล้วก็ในโรงเรียนเนี่ยการพัฒนาตนเองเนี่ยไม่ใช่เฉพาะของของนักเรียนเท่านั้นแต่ของครูด้วย นะครับนี่คือคือ ความเชื่อของเรานะครับผมเข้าใจว่าพวกเราที่มาร่วมกันวันนี้ ได้ทำกระบวนการมาหลากหลายจนกระทั่ง เห็นพ้องในประเด็นนี้ร่วมกันหมดแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นก็เท่ากับว่าวงนี้เนี่ย เป็นวงที่เข้าไปหนุนนะให้ทั้งครูและศิษย์เนี่ยเป็นนักพัฒนาตนเอง นะที่ทางมูลนิธิสยามกัมมาจลทางครูใหม่กับผม ก็คิดกันเนี่ย ก็หวังว่า จะ หาทางที่จะ เอาประสบการณ์นะการสะท้อนคิด การดำเนินกระบวนการที่เราจะ จะคุยกันเนี่ย ในโรงเรียนเนี่ย เอามาเขียนเป็นหนังสือ หรือพูดใหม่ก็คือว่าจริงๆแล้วก็คือคุณครู นะทั้งเก้าโรงเรียนเนี่ยนะสิบแปดท่าน แล้วก็ท่านผอเก้าท่านเนี่ยนะครับ ร่วมเขียนหนังสือเล่มนี้ นะครับ ต่อไปเลยนะครับ โดยที่ท่านก็เพียงแต่สะท้อนคิดออกมานะสะท้อนคิดออกมาว่าพอท่านเอาหลักการเหล่านี้ นะไปใช้แล้วเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้น นะ สะท้อนไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ ก็จะในที่สุดเราก็จะได้ข้อมูลออกมาเป็นหนังสือนะซึ่งก็จะไป บูรณาการไปเชื่อมโยงกับ หลักการที่มันมีอยู่แล้วเยอะแยะเลยในโลกนี้เกี่ยวกับเรื่องการเรียนรู้เนี่ยนะครับก็ออกมาเป็นหนังสือ เพื่อครูและศิษย์เป็นนักพัฒนาตนเองนะครับ ที่จริงแล้วหนังสือเล่มนี้เนี่ย นะจริงๆแล้วเนี่ยเบื้องหลังก็คือว่ามันเป็นหนังสือว่าด้วย active learning นะครับ <laughs> นะ มันไม่ได้มันไม่ได้มีมันไม่ได้มีอะไรลึกลับซับซ้อนหรอกนะ มันเป็นหนังสือว่าด้วยการเรียนรู้เชิงรุกนะ ที่ที่เขียนจากประสบการณ์ตรงของครูในประเทศไทยเอง นี่ นะซึ่งไม่เคยปรากฏ นะ การเขียนอันนี้เนี่ยไม่ใช่เขียนแบบนั่งเทียนเขียนหรือว่าเปิดตำราเขียน นะเหมือนอย่างหนังสือเล่มก่อนๆของผมนะ นะนั่นไปจำที่ปากฝรั่งมาแต่ก็เห็นว่าผมตีความแล้วก็ไม่ได้เชื่อเขาทั้งหมด แล้วก็หลายส่วนผมก็เติมลงไปด้วยนะครับ แต่ว่าเล่มนี้เนี่ยมันจะมาจากการปฏิบัติของของครูและท่านผอ.โดยตรงเลย ครับ หวังว่าจะเป็นตัวอย่างให้เห็นว่าการทำหน้าที่ครู ผู้บริหารโรงเรียนแล้วก็การเป็นโรงเรียนที่ดีเนี่ย ต้องสร้างความรู้ขึ้นมาเองได้ นอกจากเป็นนักพัฒนาตนเองแล้วเนี่ยยังสร้างความรู้จากการทำงานของตัวเนี่ยออกมาเผื่อแผ่ให้คนอื่นได้ นี่คือนี่คือความอุดมการณ์ที่ผมอยากเห็นศักดิ์ศรีของวงการศึกษาไทยนะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าเราพวกเราเนี่ย วงเนี้ย ก็มา ร่วมกันที่จะ ที่จะทำสิ่งนี้ออกมา ในวงการศึกษาไทยให้ได้พิสูจน์ให้คนเห็นว่า ครูไทยไม่ ไม่ธรรมดานะ นะถ้าอยู่ในบรรยากาศที่เหมาะสมเนี่ยสามารถที่จะ คิด ทำเรื่องที่สร้างสรรค์ เรื่องดีๆเนี่ยได้นะครับ ต่อไปเลยนะครับ อันนี้ก็ เป็นการตอกย้ำที่พูดไปแล้วนะครับ ว่าเป็นหนังสือว่าด้วย Active Learning เล่มแรกที่เขียนโดย โดยคณะครูและผู้บริหารเก้าโรงเรียนนะร่วมกับโค้ชและทีมงาน ครับแน่นอนนะ หลายส่วนก็มาจากทฤษฎีที่มีอยู่มีอยู่แล้วนะครับแต่จะมีอีกหลายส่วนเลยที่มาจากการปฏิบัติ นะต่อไปเลยนะครับ การเรียนรู้จากการปฏิบัติเนี่ย การเรียนรู้จากประสบการณ์ตรงเนี่ย ก็มีเครื่องมือนะมีเครื่องมือ ที่ง่ายนะครับ เครื่องมือนั้นเนี่ย พูดให้ง่ายที่สุดก็คือ reflection นะการใคร่ครวญสะท้อนคิด จากข้อสังเกตที่เห็นจากประสบการณ์ หรือการทำงานนั้น นะ ก็มาสะท้อนคิด ทีนี้ไอ้วงจรที่ ผมเราแนะนำให้ใช้เนี่ย Kolb Cycle เนี่ย นะ นั้นเนี่ยเขาแนะว่า นอกจากใคร่ครวญสะท้อนคิดสู่วิธีทำงานแล้วเนี่ย ให้ ทำอีก step หนึ่งด้วย นะคือใคร่ครวญสะท้อนคิดเพื่อพัฒนาวิธีทำงานเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีนะดีมากด้วยนะครับแต่ว่าถ้าจะให้ดียิ่งขึ้นเนี่ย ต้องมีอีก step หนึ่งคือว่าใคร่ครวญสะท้อนคิดสู่หลักการ หรือทฤษฎี นะ นะที่เรียกว่า conceptualization คือ คือสะท้อนคิดไปสู่ concept ว่าที่เจออย่างเงี้ยทำอย่างนี้นะตั้งเป้าอย่างนี้ทำอย่างนี้นะแล้วผลมันออกมาอย่างเงี้ยพฤติกรรมของเด็กนะ การเคลื่อนตัวของการเรียนรู้เป็นอย่างเงี้ย คิดออกมาเป็น concept ออกมาเป็นหลักการได้ยังไง เนี่ยอย่างเงี้ยครับนะแล้วเราก็จะเอามาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันแล้วก็มีโค้ชตั้งคำถามให้ด้วยอะไรด้วยนะครับหนังสือเล่มนี้ก็จะมีความหมายมากเลย เพราะว่ามันส่วนหนึ่งเนี่ยจะเป็นหลักการที่สร้างขึ้นจาก จากวัฒนธรรมไทย จากบริบทไทย จากบริบทของเด็กไทยซึ่งมีชีวิตอยู่ในธรรมชาติของเรานะฮะในในในบ้านเมืองใน ในชุมชนในหมู่บ้านของเรานะครับแล้วก็สะท้อนคิดโดยครูซึ่งก็เป็นคนไทย นะ เนี่ยครับคือคือตัวเป้าหมาย เป้าหมายที่เราคบคิดกันนะครับ เอ่อ ก็ ผม หวังว่าทางโรงเรียนที่เข้ามาร่วมนะครับ นั้นเนี่ยจะไม่ใช่แค่ ทำกันอยู่ใน ครูสองท่าน นะที่เรียกว่าครูแกนนำแล้วก็ท่านผอ.นะรวมเป็นสามท่านเท่านั้นนะครับ หวังว่ากระบวนการที่เราทำจะมีจะ มีการเอาไปทดลองใช้ทั้งโรงเรียน นะแต่อย่าลืมนะครับ เป็นการดำเนินการแบบที่เราช่วยกันคิดว่า เป็นตัวหนุนโรงเรียนไม่ใช่เป็นภาระแก่โรงเรียน ไม่ใช่เป็นงานเพิ่มของโรงเรียนนะแต่เป็นตัวช่วยทำให้งานหลายๆอย่างโรงเรียนเนี่ย มัน มันคล่องตัวขึ้นนะ มันง่ายขึ้น แล้วก็เห็น เป้าหมายชัดเจนขึ้นเข้าสู่เป้าหมายได้ดียิ่งขึ้นนะครับอยากอยากจะให้เป็นอย่างนั้นนะครับ ซึ่งก็หมายความว่าเราจะช่วยกันนะในกระบวนการเนี่ยจะช่วยกัน ตัว ความคิดของผมเนี่ยนะที่ที่เราชวนชวนกันเนี่ยก็คิดอย่างนี้แหละครับ ไม่ได้มีอะไรที่ที่ลึกซึ้งยุ่งยากอะไรนะครับขอบคุณมากครับ